ครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rex ในวันนี้เรากำลังอยู่ในเกม Strike Suit Zero นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวยานยิงประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งอย่างที่เห็นผมก็เล่นไปถึงด่าน mission ที่ 3 แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะมาเล่นพร้อมกันใหม่ใน mission ที่ 1 นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็จำไม่ได้นะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะ นี่เป็นส่วนของการเลือกอาวุธ ไม่มีอะไรเลย นี่มีอาวุธนิดหน่อยนิดหน่อย Swarm missile เอาเป็นนี่เลยกันนะ missile ครบ3รูปแบบนะแล้วก็สตาร์ทเกมเลยเดสปลดล็อก achievement ด้วยนะ Tailor Made achievement อะไรวะ Custom your weapon loadout อ๋อ นี่เพิ่ง custom มาครั้งแรกนะครับจริง Hold missile key to lock on to current target release the missile key to fire นะกดปุ่มยิง missile ค้างนะเพื่อล็อกเป้าหมายปัจจุบัน และปล่อย missile ออกไป ไม่เขาบอกว่า และปล่อยปุ่มที่กดไว้เพื่อยิง missile ออกไปโหลดนานนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร มันช่างคุ้มค่ากับการรอคอย Loading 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 ครับในส่วนของเนื้อเรื่องนะ Strike Suit Zero เท่าที่ผมดูมาก็รู้สึกว่าจะเป็นแนวว่าโลกเราเนี่ยมีปัญหาผู้คนอพยพอะไรประมาณนี้มาสู่อวกาศประมาณว่าในโลกนี้มันเกิดสงครามมากมายผู้คนก็หนีเหมือนกับประมาณกึ่งๆหนีสงครามแต่สุดท้ายออกมาจากอวมาสู่อวกาศก็ต้องมาก่อสงครามกันอีกนะในอวกาศอะไรประมาณนั้นนะไอ้มันจะโหลดนานกันไหมเนี่ยโอ้เรียบร้อยโหลดเสร็จพอดีอันนี้เรากำลังอยู่ที่ไหน ช่วยโชว์ information หน่อยที่จริงมันก็มีรายละเอียดของ mission อยู่ตรงด้านหน้านะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ดู <laughs> ผมไม่ได้ดูนะ
Adams, you are required to undergo a flight assessment before you can Return to duty.
Adam
Flight Team Leader Reynolds will take you through your evaluation.
Earth Command อ๋อ นี่เราอยู่บน เหนือดาว เคราะห์โลกเลยเนี่ย
It's my job to decide whether the UNE military can trust you with another fighter.
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือน กันนะฮะ
Don't give me a reason to fail you.
Earth Command ศูนย์บัญชาการโลกป่ะ สวยงามใช้ได้อยู่นะฮะ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ปรับสูงอะไร มากมาย
We'll start slow, with a freighter inspection at the loading platform. I'm uploading a navigation waypoint to your ship now.
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Tutorial อะไรประมาณนั้นนะ ว่ายัง โอ้ ก็กดชิปในการบูตนะฮะ นี่ผมนี่มาแล้วก็เลยไม่จำเป็นต้อง
Slow down while I let the active sensors run their scan.
อะไรมากมาย กด S ค้างนะเพื่อ slow down
This is the UNE freighter Proteus. She's shipping out to supply a massive deep space operation. Okay, Proteus, scan looks green. You're cleared for departure.
Copy that. Moving into fold position.
กับพิจา
Let's stay close and see her off.
Escort Proteus อ๋อ คอยคุ้มกันยานขนส่ง Proteus นะฮะ เอ้ยมันชื่อ Proteus ไม่ใช่เหรอวะ ไม่เอา นี่โอ้ Proteus ไม่นายช่างช้าอย่างนี้ Objects Update รู้สึก เปิด warp gate ปุ้งโอ้โห warp ไม่รอเลย Flow Introduction นะ ต่อไป
Next, we'll need to fold out to the weapons range. I'm uploading the location of the fold point to you now.
ไปไหนต่อล่ะครั
Since you're under evaluation, I want to see if you can get there before I do.
บ warp ไปมั่งสิ เราไปที่ location อะไรสักอย่างนะ จิ้ว Thruster หมดแล้วโอ้โหหมดหลอดพอดี เอาไง ต่อครับพี่
Locking in coordinates to the target range.
Object Update แล้วก็ warp gate ไปนะ jump เรียกว่า jump นะมันเรียกว่าอะไรวะ ใน Star Wars จำไม่ได้ละ
No one's
Hyperdrive อ่ะ
This place is normally packed.
น่าจะ Hyperdrive นะ
Ahead is what's left of the UNE frigate Pandora.
อันนี้ก็มีขยะอวกาศลอยเยอะแยะมากมายเลยนะ
We've been using her as target practice. The debris is pretty unstable.
ยิงมัน ทิ้งเลย
It won't take much to detonate what's left. Let's see you take that wreckage apart.
อันนี้บอกว่า press keyboard อ๋อให้กดปุ่ม R เพื่อ ล็อกเป้าหมายนะที่อยู่ในระยะ ที่แบบเราล็อกเป้าอยู่ F นี่คืออะไรอะ select target yes อ๋อคือล็อกเป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะ blah blah blah. You can change the function of nearest target with อ๋อ เราสามารถ เลือก object ที่เรา select ได้นะ ว่าจะให้มันเป็นอะไรใน หลังจากที่เราเลือกมันแล้ว นี่ holding T will reset อ๋อกดค้างนะเพื่อ reset โอเค โอเค Home out fine fine yeah fine X อ๋อ link unlink อ๋อโอเค โอเค จะมาจำเนี่ย กด R เพื่อล็อกเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้า เป้าหมายที่ใกล้ๆหน่อย โอเค oh yeah นี่เรามาเป็นหน่วยเก็บกวาดขยะเลยกันเนี่ย กดเมาส์2นะฮะก็คือคลิกขวา
Remember, I only carry limited amounts of rockets and missiles.
เพื่อยิง missile จุง หนึ่งนัดก็เพียงพอ ดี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 
So far, so good.
ดีดีดี อะไรยิงไม่สะใจเลย โย่
Let's head back to Orbital 17.
หมดแล้วอ้องานเราเสร็จแล้วนะ โอเค thank you
Reynolds, we've detected some unauthorized fold signatures in your area.
อ้าว มีศัตรูเข้ามาใน
Visual, Command. Two targets, Colonial interceptors.
area นะฮะ
Confirmed. Destroy targets at the current
Confirm the target and returnให้ทำการกำจัดเป้าหมาย
Command! Okay, Adams.
นี่เป็นคำสั่งอะไรประมาณ
It's free.
นั้นอ๋อ
Take them out.
กระจอกนะฮะย่อ โอ้โหล่วงไปแล้วหนึ่งลำ ช่างง่ายได้ยังไง หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อุ้ยยังไม่ตาย ยากจริงเว้ย อ้าวมีการใช้ flare detection ด้วย เอ๊ะมันเรียกว่าอะไร flare เปิด flare เปิด flare กัน missile เหรอ ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้มันช่างง่ายได้เลยกันนะเนี่ยโอ้เย่ มันเพิ่งจะ
Clear.
mission 1 เอง
How on earth did they get this far in?
ขอแบบ hardcore hardcore หน่อย สิ
I'm picking up an emergency transmission from the Proteus.
This is the Proteus. We were ambushed one fold out. We are under attack.
อุ้ยกระตุกกระตุกควันเยอะมีควัน
We read you, Proteus. We're within range. Transmit your location.
โพทิอุสโพทิอุส
Better hurry.
โพทิอุสอยู่ไหนเนี่ย
We're not going to hold out much longer.
Coordinates locked in. Let's go.
แล้วก็วาร์ปอีกแล้ว เพื่อมุ่งหน้าสู่ อ๋อนี่โพทิอุสกำลังถูกโจมตีอยู่นั่นเอง ต้องรีบไปช่วยนะ ถูกโจมตีโดยยานพวกลูกกระจอกนั่นเอง ไอ้พวกกระจอก มึงมาทางนี้
And a lot more interceptors.
โอ้ทำไมบูทไม่ได้วะอ๋อบูทได้ละ
This is the Proteus. You have to do something about those interceptors.
Loading combat training left control fire อ๋อโอเคโอเค กด left control นะฮะเพื่อ
A group holding off to intercept us.
ปล่อย
Take them out.
flare โอ้โห เอ้ยนั่น โอ้เยี่ยม nice job อุ้ยมันปล่อย flare flare เอา flare อุ้ยอุ้ยเราโดนยิงโดนยิงโดนยิงใครไปนะเอา missile โดนล็อกเป้า3 2 1ไอ้ชวิง นี่ เฮ้ยล็อกเป้า อย่าหนีสิเฮ้ย เยี่ยม nice job อุ้ย โอเค next target
Serious damage. We can't last much longer.
จุ้ง อืม อ๋อ หายไปแล้ว โอ้ left one left target เป้าหมายสุดท้ายเหลือ วืดสิครับเด้โอ้ เอายังเหลืออีกหนึ่งเป้าหมาย one target left เอ้า อุ้ยมันยังเหลืออีกเยอะนี่หว่าอุ้ยนึกว่าหมดแหละ น่าเสียดายจริงเลย ชิงน่าเศร้าจริงๆเลย โอ้โหอย่า มันเยอะเป็นแมงเม่าเลยเว้ยฮะ
Holding out.
Proteus, you okay?
เอาหายไปแล้ว
About.
hyperdrive หนีไป แล้ว
It's close.
How soon can you fold out? We have to head back.
We're almost ready. You go ahead.
โปรเทอุสอะ อ๋ออยู่นี่
We need to get these supplies to the fleet.
Copy that, Proteus. Good luck out there.
เร็วเร็วเร็วรีบไปเลยโปรเทอุสมึงจะโดน ลุมกันน้ำอีก ขอเกาะไปด้วยได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเตรียม hyperdrive แล้ว ชิว อ้าว
I still can't raise command.
ไปด้วย
If we're getting attacks this far in, they must have transferred the entire fleet to the front.
อดเลย
Whatever the plan is, it's a big risk leaving us open like this.
เขา อยาก
Both engines recharged, let's get back to the station.
hyperdrive ไปด้วยเหมือนกันเนาะ เอานี่อะไรเนี่ย ยานเราถูกโจมตี มีสงครามกันให้ได้ทุกวี่ทุกวันจริงๆเลยสินะ โอ้บูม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  ตื่นตาอลังการจริง
Reynolds, this is Orbital 17.
ข้ามาแล้ว เมื่อเรามาแล้ว
Attack from a large number of Colonial interceptors.
ทั้งหมดก็จะเป็นเพียงแค่แมงเม่าเท่านั้น
Copy that, Command. Moving to engage. Adams, I'll take the ones targeting us. You draw the rest away from the platform.
เดี๋ยว missile เราเหลือแค่9นัดเท่านั้น เฮ้ยอยู่นั่นโอ้อย่าเพิ่งหนีไป อีก8นัด โอ้เยี่ยม missile เราไม่เสียหลายจริงเลย โอ้มันไอ้นี่ปล่อย flare ว่าจะหนีรอดเหรอ
25% of enemy targets destroyed.
Enemy target destroy โอ้โหว้าว ล็อกเป้าหลุดเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แมว เฮ้ยเป้าหมายต่อไป ล็อกเป้าไม่เว้น ของกูตัวนี้ของกูโอ้ ไปลูกพ่อมีไส้ชีวิตอ้าว วืด อ้าวมีทรายหมดทำไงดีเปลี่ยนสิครับพี่ ไอ้นิวเป้า ลุยเลย
50% of enemy targets destroyed.
ยอดเว้ย จุ้งเฝ้าเฝ้า missile ลูกเล็กๆนะฮะ เป็น mini missile อะไรประมาณนั้น โจ้โป้โป้ตุ้มตุ้มโย่เย่ nice job เลย อ้าวหนึ่งลำหนึ่งลำหนึ่งลำลำสุดท้ายแล้ว พิว อุ้ย ไปไม่ถึงอ่ะ ดีไซน์เราไปไม่ถึงฝั่งฝัน อุ้ยมันหลบได้เว้ย โอ้หายไปได้หนีไปแล้ว
Sector secured. And command. As far as I'm concerned, you can reinstate Adams. He passed.
ผมบอกแล้วนะครับว่าสงครามนั้นมีอยู่ทุกที่
Copy that, Reynolds. In which case, you both have orders.
จริงๆ
You've been transferred forward.
แม้แต่ใน อวกาศก็ยังไม่เว้นนะฮะ
Get to rendezvous with the rest of the 407th, and then relay to these coordinates.
ไปที่ไหน วะ ไปที่ยานนะ
You'll join the Earth Fleet operations and will receive your orders there.
ยานเรา
Transferred forward? But you need all the help you can get back here. I appreciate that, Reynolds, but you have your orders.
รู้สึกว่าพอเราใกล้ๆเข้าใกล้ควันแล้วมันจะกระตกเป็นพิเศษ
Copy that. Okay, Adams, we get to find out firsthand what the hell is happening out there.
นะ นี่ อ๋อ mission success เราก็ hyperdrive ไปต่อนะฮะ แหมเป็นคนดังนะเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับใน mission ที่1นะฮะ ก็คงจะ จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เราก็พบกันใหม่นะใน mission ต่อไปนะฮะ เราก็จะเล่นกันเรื่อยๆนะจนกว่าจะจบกันเลยทีเดียว โอ้เยี่ยมจริงนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะ Goodbye see you next time.